เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved นะครับผมแล้วก็อยู่กับผม The So Channel นะครับผมค่อนข้างจะเซ็งนะครับผม <laughs> สำหรับซีรีส์นี้โอ้โหตอนนี้ผมก็ได้เอา mod Dino Overhaul ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับผม แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเพราะว่าอนาคตเราก็จะเล่น mod ที่แบบมีไดโนเสาร์โหดๆเถื่อนๆนะครับผมเอาละก็หวังว่าทุกคนจะ ไม่โกรธกันนะครับผม <laughs> ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมไม่เอาละผมจะไถ่บาปโดยการ ไปจับเจ้ามังกรอีก2ตัวที่เหลือนะครับผมสำหรับสายธาตุของมังกรแบดแอดนะครับผม ก็จะเหลือธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งนะครับ โอเคสำหรับตัวที่จะใช้เดินทางก็จะเป็นไอ้เขียวนะครับผม แม่ก็ต้องขออภัยทุกคนอย่างแรง โอเคเดี๋ยวผมขอวาร์ปไปที่ภูเขายอดเขากันแล้วกัน ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมแม่เดี๋ยวรอซีรีส์หน้านะครับผม สำหรับใครที่รอไดโนเสาร์เท่ๆนะ แต่ว่าเฮ้ยตอนนี้เจอเสือ ไฟ เฮ้ยอย่างเท่ ค่าสลบเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้แสนเดียวแสนเดียวแม่น่าไหวน่าไหวไม่น่าจะยากตัวนี้ เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวก็จะมาจับนะครับผมสำหรับไอตัวเสือไฟเมื่อกี้นี้ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวขอดูแผนที่กัน โอเคเดี๋ยวต้องไปทางนู้นเพราะว่าผมเห็นมันอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม สำหรับแบดแอดมังกรไฟ โอเคขอเปิดกล้องสแกนเลยก็แล้วกันนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะทน damage ไอ้เขียวเราไหวหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวนะเลือดมัน 90,000 เองเหรอเดี๋ยวเราตีทีละเท่าไหร่ 40,000 โอเคน่าจะทนไหวอยู่นะครับผม เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มีพามอัลฟาว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย จะช่วยมันดีไหมหรือว่าต้องล่อมันออกมา ล่อมันออกมาก่อนนะครับผม หรือว่าจะช่วยหรือว่าจะช่วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหมีปัญหามาอีกแล้ว เดี๋ยว ถ้าผมกัดมังกรไฟสลบเนี่ยมันจะ ตายแน่นอน เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน แองไคโลแองไคโลโอเค ทีนี้ก็ล่อมันมาเลยครับผม มา น่าจะรอดอยู่ โอเคครับผมทีเดียวร่วง แปะ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่อาหารกันเลย ไม่ต้องมัวรอช้าอยู่ใหญ่ เดี๋ยวนะ โอเคมันกินสีอะไรวะลืมแล้วน่าจะสีเขียว นี่โอเคครับผมได้แล้ว สำหรับที่ขี่ผมก็ได้เตรียมมาแล้ว อันนี้ โอเคแล้วก็ Speed Costume ไปนี่ โคตรเท่ เดือนเดิมๆนะครับผมอยู่ที่ 130,000นะครับผม damage เดิมๆอยู่ที่ 13,000 เดี๋ยวลองดูสิ เฮ้ยไฟติดครับผมนั่นๆ เป็นไงอย่างเท่ พ่นไฟไปก่อน ไอตัวนิ่มตัวนี้น่าจะเป็น badass ธาตุหินนะครับผม งั้นขอจับไปเลยก็แล้วกัน มา ก็จะจับตัวเล็กตัวน้อยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวขอยัดใส่หัวเลยก็แล้วกัน โป้ง อุ้ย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 มันสวนมันสวน มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยติด มาดิมาดิยิงตูดไม่โดน เน้นเน้นโอเค น่าจะกินผลไม้เดี๋ยวขอใส่ยาลดค่าหิวเพื่อความว่องไวนะครับผม ผลไม้แดงไป เบอร์รี่แดง โอเคกินอยู่กินอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวขอไปดู airdrop ก่อน เอ๊ะไม่มีของดีสักเท่าไหร่แต่ว่าไข่มุกไอ้พวกนี้เอามาได้ โอเค โอเคครับผมกินอยู่กินอยู่เรื่อยๆนะครับผมเก็บลูกดอกคืนได้ปะ ดูไม่ทันอ๋อคืนได้นี่ว่า เก็บลูกดอกคืนได้ครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้นี้มันร่วงอยู่ตรงนี้ ดอกหนึ่งสงสัยหายไปแล้ว ไม่เป็นไร รอเอ้าเบอร์รี่หมดไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่ก่อนทั้งนั้นโอเคไปใส่ไปใส่พอแล้ว ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมโอเคขึ้นได้อยู่ ใส่ไป ก็ใส่ยาเขียวด้วย กันตื่นกันตื่น โอเคใส่ยาลดค่าหิวอีกสักอัน มันจะได้กินแบบรัวๆเฮ้ยมีตัวอะไรไปตีมังกรเราเดี๋ยว ไม่นะไม่ มันก็อยู่นิ่งๆของมันแล้วนะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ จอด ปิดกล้องไปกัน โอเคครับผม 59% แล้ว กินเยอะๆกินเยอะๆ เดี๋ยวเบอร์รี่ไม่น่าพอให้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห แองไคโล โหเลเวลโคตรเยอะ <laughs> ถ้าทางจะโหดตัวนี้น่าจะถ้าจะจับอะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเบอร์รี่ไปยัดตัวนั้นกัน เก็บมาเก็บมาโอเค ใส่เบอร์รี่ไปให้หมด จะได้แล้วเหลืออีก 8% 7% เท่านั้นเอง สำหรับตัวนิ่มของเรา ตัวนี้ก็น่าจะเป็นธาตุหินนะครับผม โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอส่งกลับบ้านก่อน จับไว้เป็นแบบ คอลเลกชัน แม่ไม่รู้ว่ากดถูกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคไม่เป็นไร ไปแล้ว เดี๋ยวเป่ามันตามมากัน ตามมาตามมา โอ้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  มึงจะไวเกิน เดี๋ยว ให้มันตามมาลงข้างล่างก่อน โอ้ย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  ติดอะไรวะเนี่ย นี่มาด้านนี้ดีกว่า ลงมาลงมาข้างล่าง จัดจัดจัด ตัวนี้ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยแถวนี้ กัดพี่เต่าไปก่อนโอ้โหกัดพี่เต่าทีเดียวไม่ตายด้วย โอเคลงจอดยัง จอดเร็วจอดเร็ว โอเคเดี๋ยวผมต้องรอไอ้เขียวมันจอดก่อนเนี่ย หรือว่าจะใช้เทคนิคสลับปั๊บปั๊บ ไม่ได้ฮะ ฮัลโหล ฮึบ ฮึบ โอเค โอ้ยตัวนี้อะไรเขียวโย่งๆเลย โอ้โห สายเขียวเองอะโอเคครับผมจากนี้ก็ขออุ้ยขอวับ มังกรไฟกลับบ้านก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจับธาตุน้ำแข็งกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้โอเคไป จะได้ครบ3ธาตุสักที แถวนี้ผมก็ว่าผม ฆ่ามันไปเยอะอยู่นะเนี่ย สำหรับมังกรน้ำแข็งเนี่ย ลองเคลียร์ไดโนเสาร์แถวนี้ก่อนโอ้โหหายเลย หายเลยหายเลย ตัวอะไรลอยฟ้าเมื่อกี้นี้ อาเจน ไม่โดนด้วย โอ้โหลอยลอย กัดไปก่อน โอเคครับอ๋อนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวขอส่อง โอ้เวล 1,400ครับผม น่าจะ ไม่ตายหรอกมั้ง อุ้ยตายเฉย ไอ้บ้า โอ้โหตายจริง โอ้โหเวลตั้ง 1,400โอเคสรุปเลยต้องรอมันเกิดใหม่อีกทีนึง ระหว่างรอแล้วก็หาเคลียร์ไดโนเสาร์แล้วเฮ้ยเจอคาโน่ธาตุน้ำแข็งครับผมนั่น ไอ้ตัวนั้น เป็นคาโน่ธรรมดานี่เคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวนะ มันเลือดแค่ 15,000 เองอะ อุ้ยอยู่ไทยนัทมันจะเอา คาโน่มา คาโน่มาโอ้ยมึงอยากกัดกูดิ โอ้ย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  โอ้มึงทำไมไม่ตีเขียววะ น่าจะตีไม่น่าเข้า กูอยู่จุดนี้แต่มึงกูยิงโอ้ไม่โดน โดนมังกรกูไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ามันวิ่งทะลุมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห อะไรของมันวะ นี่งั้นกูยืนยิงแบบนี้เลย เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ โอ้โหมึงอย่าอ้อมสิ นี่ยิงไป โดนด้วยเอ้ยโดน โดนโดนโดน หลบเร็ว สลบไปเลย ขอยัดเนื้อ ขอลดค่าหิวอ๋ออันนี้ไม่ใช่น้ำหวานอันนี้มันลูกแก้วไอ้บ้า ขึ้นไหมโอเคครับผมขึ้นอยู่ เดี๋ยว ไอ้เขียวมึงจอดอยู่เฉยก่อน ลายตาปะ โอเคครับผม ใกล้จะได้แล้วสำหรับคาโน่น้ำแข็ง โอเคครับผมได้แล้ว โอเคต่อจากนี้ก็ พากลับบ้านก่อนว่าไป เอาใหม่เอาใหม่ อีกทีหนึ่ง แม่ลืมกดหยุด โอเคไปเจอกันที่บ้านนะ เดี๋ยวเจอคิงคองว่ะ เจอคิงคองว่ะ ตายไปซะ โอ้โหไม่น่าตายหรอก น่าจะนาน โอเค เกิดยังวะสำหรับมังกรน้ำแข็งเนี่ย ขอบินอ้อมภูเขาลูกนี้ก่อน ไม่เกิดเลย เจอแต่ลิงบอส ให้ตายเถอะโอ้โหตอนนี้ก็พายุเข้าเป็นที่เรียบร้อย ให้ตายเถอะ เคลียร์ไปก่อน จัดไปจัดไป อยู่ไทยนัทสีแดงอู้หายากเนี่ย เจอคาโน่น้ำแข็งอีกแล้ว เกิดบ่อยจังคาโน่มึงเนี่ย โอ้โหลอยลอย เฮ้ยตัวอะไรวะแวบๆ โอเคครับผมเจอแล้วครับผมนานๆ หลังจากที่หามา ประมาณค่อนครึ่งวัน เดี๋ยว มานี่มานี่ นี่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  มาพ่นพิษใส่พี่ดิ มาเลย โอเคจังหวะนี้เราลง มันกำลัง โจมตีไอ้เขียวยิงอุ้ยอุ้ย โดน มันก็โดนกูด้วย ยืด ยิง ยืด ยิง ยืด ยิงดักหน้าไป เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วสลบเร็วโอเคครับผมสลบแล้ว โอ้โหมันลดค่าหิวผมด้วย โอเคครับผมทำการจับเลย เสื้อผ้าก็ขาดหมดแล้ว ไหนวะ นี่โอเค โอเคเดี๋ยวใส่อันเลยจังหวะนี้ ใส่ Speed Costume ด้วย โอเคต่อจากนี้ก็ warp ไอ้เขียวกลับบ้านก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะทำการเล่น ไอ้เจ้าน้ำแข็งก่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วจอดก่อนโอ้โห อุ้ย ไม่ได้ด้วยโอ้เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนลงมาลงมา ลงมาลงมา โอเค ว้าวอย่างเท่ เท่ เท่เกิน damage เดิมๆก็มา ออกมา11,000ตอนนี้ damage อยู่ 13,000เลือดอยู่ 160,000เดี๋ยวโอ้โหพายุเข้าอ่ะ โอ้โหปิดกล้องไปก่อนตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหโคตรเยอะพ่นไฟน้ำแข็งไปก่อน มาดิ พ่นไฟน้ำแข็งไป ตายไปตายไหม โอ้โหไม่ตายด้วย พ่นไฟน้ำแข็งไปงั้นขออัด damage ก่อนจังหวะนี้ มา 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 มาเยอะๆมาเยอะๆตอนนี้ damage ไป 70,000แล้ว เอา damage ไป 100,000ไม่รู้ว่าถึงไหม ตอนนี้เลือดเราก็ไม่ลดเลยเนี่ยโอเคครับผม damage 100,000เป็นที่เรียบร้อย ตาย โอเคตายกันทั่วหน้าครับผมไอ้ช้างตัวนี้อะไรกัน มีนกมาเสือกมีนกมาเสือกตีลังกาไปเมื่อ โอ้ย เทพธิดาเหรอ แบ็คฮาร์ดโดนไฟเย็นหน่อยไหม กัดไปตาย เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ทีเล็กนี่หว่า โอ้โหไดโนเสาร์โคตรเยอะครับผมตรงนี้ พ่นไฟไปก่อน เจอ Dragon Gatling ครับผม เดี๋ยว ทีนี้ก็ขออัพ เลือดไปก่อนนะครับผม เลือดขึ้นดีมาก เอาไปที่5 ล้าน โอเคครับผม5,100,000ครับผมสำหรับเลือด ก็ที่เหลือก็ยัด damage ไปน้ำหนักไม่สามารถเพิ่มได้ครับผม สำหรับตัวธาตุน้ำแข็งจัด damage ให้จัดจ้าน โอ้โห damage ออกมา130,000ครับผม พ่นไฟไป พ่นไฟไม่รู้เรื่องว่ะเมื่อกี้นี้ เอาไปสิ110,000ครับผม นี่ตอนนี้ก็ฟ้าได้สว่างไปที่เรียบร้อย นี่เลยตีลังกาไป พ่นไฟพ่นไฟ โหมันอยู่นะครับผม สำหรับการเล่นมังกรตัวนี้เนี่ย อะไรกันครับเนี่ยตรงนี้ตายไปก่อน โอ้โหเกิดเยอะมากๆเจอคาโน่อีกแล้ว รอบที่3แล้วเนี่ย เดี๋ยวโอเคเลเวลตันแล้วนี่หว่าโอเคครับผมหลังจากนี้ก็ผมก็ขออนุญาตวับกลับบ้านแล้วก็ ไปเล่นเจ้าธาตุไฟกันนะครับผม โอ้ยติด โอเคเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน เราขอจอดมันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่มาแล้วครับผมพระเอกของเรา จอดโอเคไปครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน กัดไป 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 เกาะเล็กๆพวกมึงก็ยังขยันเกิดอีก ข้างล่างมีไอ้หลามว่ะ โชว์ไปหนึ่งที ตาย เราจะไปเล่นที่ไหนกันดี โอ้โหพวกนี้อะไรกันวะเนี่ย สองธาตุเลย อย่าบอกนะว่าเป็นอัลฟาไม่ใช่นี่หว่า ตายไปก่อน มาดิ มาดิมาดิ อุ้ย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  พับไป โอ้โหบินช้าเลยทีเดียว โอเคครับหายแล้ว พ่นไฟ พ่นไฟ เฮ้อ โอเคครับผมบินต่อไปเรื่อยๆตัวนี้มีคอยาว2ตัว เผาเผาโอ้โอ้โอ้ my god เผาไฟไป เผาไฟไปไม่น่ารอด อุ้ยทัพเพจลาสีสวยแต่ตายไปก่อนครับผม ตัวนี้กบน้ำแข็งหายากตัวนี้เอาไว้ก่อนเคลียร์ไดโนเสาร์เดิมๆออกก่อนครับผมให้ตัวใหม่ๆมาเกิด ไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ย แถวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มาเล่นที่ป่าเรดบูดกันบ้างครับผม แถวนี้มีตัวอะไรเทพๆไหมเนี่ย โอ้ไอตัวนี้เลือดเยอะ โอเคตายไป ธาตุหินอีกแล้ว เผาไฟไปเลเวล700ฮิปโปไปคัด ตายไปก่อน เดี๋ยวนะ ต่อจากนี้ก็ขออัพ เป็น damage ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอเป็นเลือดไปสัก5 ล้าน stamina อีกขั้นหนึ่งแล้วก็น้ำหนัก ก็ที่เหลือก็ เป็น damage อย่างเดียวโอเคครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่ 134,000 นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ ดนตรี Warden ขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า Warden จะเกิดแถวนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับผม เดี๋ยวขอบินหาก่อนไม่บินมาทางนี้เสียงเพลงดับ น่าจะแถวนี้แหละมั้ง ข้างในหรือเปล่า อ๋อมันก็ไม่มีนี่หว่า พ่นไฟไปก่อนหรือว่ามันจะเป็นโดโด้วะ เป็นซอมโดโด้เกิดหรือเปล่าวะ แล้วเสียงดนตรีมันขึ้นแต่ว่าก็ไม่เจอนะเอาเสียงดนตรีหายไปแล้วครับผมอ๋อเราขอสแกนเลยก็แล้วกันมันอยู่ไหนเจ้าของเสียงดนตรีอ๋อนี่ไง ไอ้โครงกระดูก raptor นี่ เอามาดิครับ โอ้โหเรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง แม่ทุกคนจำตอนที่มันไล่เราได้ไหม ไอ้บ้า <laughs> วิ่งหนีอย่างเทพ วิ่งหนีแบบอย่างฮาเลย โอ้โหพาราซอตัวนี้สีสวย เก็บไว้ก่อน สีอย่างเท่ พ่นไฟไป พ่นไฟอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ เอ้ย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  นี่แน่ตายไปก่อนครับผม ตอนนี้พี่มันเทพแล้วไอ้น้อง ไอ้ตรงนี้อะไรวะเนี่ยเผาไฟไป บินต่อไปเรื่อยๆครับผมเผื่อจะเจอตัวอะไรดีๆ เอ้ยตรงนี้ปลา ตรงนี้ปลากัดไปก่อนไดโนเสาร์โคตรเยอะครับผมตรงนี้ เคลียร์ไปก่อน ขอปิดกล้องก่อนกันแหลก แม่รู้สึกแหลกๆ กัดไปธรรมดาไป ไอเต่าตัวนี้ก็สีก็สวยมาก พ่นไฟออกไป ในป่าเรดวูดนี่มันมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ทำไมวันนี้ไม่เห็นโดโด้เล็กเลยวะ เดี๋ยวนะ กัดไปก่อน กัดตูดไป เอ๊ะตัวธาตุพิษกับตัวธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันเอ้ยไม่ใช่ตัวธาตุหินเนี่ยทำไมชอบเกิดซ้อนกันวะ วะโอ้โหไอเสือแม่ง หลายสีชิบหายโอ้ โอ้ยตัวนั้นเป็นแบดแอดตัวสีส้มก็เป็นแบดแอด เป็นธาตุไฟหรือเปล่าตัวนี้ ทำไมมันไม่โจมตีเราวะ โจมตีหน่อยอุ้ยเอาเรื่องวะ ตัวนี้ตัวธรรมดา โอ้โหมันรุมแทะซากอย่างเดียววะ ตัวนี้ก็ตัวธรรมดา โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยภารกิจของเราถือว่าลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมเอาละสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ว้า